สวัสดีเพื่อนชาว StepGeek นะฮะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ StepGeek นะฮะ รายการที่ทำให้คุณพบกับการรีวิวมือถือนะฮะ รูปแบบใหม่จริงๆฮะ เพราะว่าเรานั้นไม่มีพักนะฮะ แล้วก็ไม่มีพวก นอกจากนั้นเรายังวางของให้มันดูเกะกะด้วยฮะทำคนถามว่าพี่วางทำไมเกะกะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะฮะ แต่รู้ว่าอยากวางให้มันดูเยอะๆ เพราะมันดูเยอะดีนะ อ่ะ นี่คืออุปกรณ์ภายในกล่องนะฮะสำหรับใครที่ไม่ดูคลิปแกะอ่าใครที่ไม่ได้ดูคลิปแกะกล่องนะฮะ เมื่อคลิปที่แล้วมปรฮะ ม้าป่วยเหรอ เฮ้ย ไม่เป็นไรฮะ อ่ะ มาดูกันว่าแต่ละอันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะต้องทดสอบหูฟงหูฟังด้วยนะว่าเป็นยังไงนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมฮะ นี่คือ OPPO A ห้าสิบเจ็ด นะฮะ ตัวใหม่ราคานะฮะ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ พูดไปแค่ไม่กี่นาที เดี๋ยวก็จะมีคนคอมเมนต์พี่ครับราคาเท่าไหร่ ใจเย็นๆครับน้องครับ น้องจะไม่ดูคงดูคลิปอะไรกันเลยสินะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ พี่พูดไปแล้ว ถ้าใครที่ดูอยู่ก็รู้แล้วครับว่านี่คือราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เดี๋ยวขออนุญาตเอามันออกไปนิดนึงฮะ เพราะมันดูเยอะจริงๆด้วยนะ ตัวเครื่องนะฮะ ข้างหลังเนี่ยเป็นพลาสติกนะฮะ ตัวเครื่องนะข้างหลังเนี่ยเป็นพลาสติกแบบพลาสติกเลยฮะ ก็ความแข็งแรงเนี่ยแน่นอนว่ามันไม่เท่าพวกอลูมิเนียม แต่ว่ามันอันเนี้ยเครื่องเนี้ยมันเบามากเลยนะฮะ เมื่อเทียบตัวนี้กับ เอฟ วัน เอส แล้วเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่าแตกต่างกันพอสมควรเลยทีเดียวในเรื่องของประสิทธิภาพนะฮะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วดีกว่า เอฟ วัน เอส นะในความรู้สึกของเรา แต่ถ้าใครใช้ เอฟ วัน เอส อยู่ก็ไม่ต้องเสียใจอะไรขนาดนั้นหรอกฮะ ซื้อมาแล้วก็ใช้ไปมือถือเนี่ยซื้อมาไม่มีความสุขจะซื้อมาทำไมนะฮะ ตัวนี้ก็มีขนาดที่เบานะฮะ หน้าจอขนาด เอช ดี นะตัวนี้ความละเอียดของกล้องหน้าอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะฮะ ก็คือเท่ากับตัว เอฟ วัน เอส เลย ตัวปุ่มโฮมเนี่ยจะใช้แบบแตะนะฮะ กดลงไปไม่ได้ นะฮะสำหรับใครที่ถามอยู่นะฮะ ปุ่มนะฮะ ปุ่มสองข้างนี้เนี่ยจะไม่มีไฟนะฮะ ไม่มีไฟอยู่ดังนั้น ถ้าใช้ในที่มืดๆเนี่ยก็ ก็คือไม่มีไฟนะฮะ อันนี้อาจจะเป็นข้อเสียข้อหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าถ้ามีไฟก็โอเคอาจจะกินแบตขึ้นมานิดนึง แต่เวลาอยู่ที่มืดๆก็ไม่เป็นไร เดาๆเอานะ คิดว่าเดากันไม่ยากเท่าไหร่นะฮะสำหรับการใช้งานเนี่ยก็ได้ทดสอบลองใช้ดูนะฮะ ทั้ง Facebook เอยหรือว่า Instagram เอยก็จะมีการแจ้งเตือนอย่างนี้ด้วยนะฮะ ตัว Facebook เองเอ่อตัว Instagram เองเนี่ยก็สามารถใช้งานได้ดีนะฮะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย ก็สามารถที่จะเล่นได้ไหลลื่นดีนะฮะ ทัชสกรีนเนี่ยทำออกมาได้ดีมาก โดยของตัวเครื่องเนี่ยก็ติดฟิล์มกันรอยมาแล้วจากโรงงานเช่นกันนะทำให้เราสามารถใช้งานได้เลยหนำซ้ำยังมีแถมเคสฮะ นี่คือความพร้อมของแบรนด์จีนสมัยนี้ฮะ มีเคสให้มีฟิล์มกันรอยให้ เป็นความพร้อมที่หลายๆแบรนด์ต้องพยายามเลียนแบบนะฮะ เพราะว่ามันมีความพร้อมในการใช้งานสูง ลูกค้าไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่ม ไม่ต้องจ่ายเพิ่มอีก คือซื้อปุ๊บก็คือใช้อย่างเดียวนะฮะ หูฟังก็มีให้แบบนี้นะฮะ ก็ตัวของ Oppo ตัวนี้นะฮะ รันด้วย ซี พี ยู Snapdragon สี่สามห้า นะฮะ ก็ความเร็วเนี่ยก็ถือว่าดีกว่า MediaTek รุ่น หกเจ็ดห้าศูนย์ นะ ในความรู้สึกของเราเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะฮะ ตัวหูฟังของ Oppo เนี่ยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองฟังพร้อมกันเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไรบ้าง จริงๆแล้วต้องบอกว่า Oppo นั้นเป็นแบรนด์ที่เสียงเนี่ยค่อนข้างดีเลยทีเดียว แต่ว่าหลายๆคนก็อาจจะมองว่าเออ บางรุ่นหรือบางยี่ห้อหรือบางค่ายเนี่ยเขามีเสียงที่ดีกว่า Oppo แต่ในความรู้สึกของนดุดคือนดุดเป็นชาวแบบร็อกนิดนึงนะฮะเวลาฟังเพลงเนี่ยมันต้องแน่นตึบๆซึ่ง Oppo เนี่ยมักจะให้เราได้ในส่วนนั้นนะฮะเดี๋ยวเราลองฟังดูเป็นยังไงนะฮะพร้อมๆกันตอนนี้เลยทีเดียวนะฮะโอเคนะฮะตอนนี้ใส่หูฟังมาแล้วฮะรู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะฮะก็ลองเปิดคลิปตัวเองดูซะเลยนะฮะไม่มีอะไรทำนะฮะ ก็ตอนนี้ก็ถ้าเป็นเสียงเพลงเนี่ยก็เสียงชัดดีนะฮะไม่ออกแนวก้องๆเท่าไหร่โอเคนะฮะการเปิดเพลงครั้งนี้เนี่ยออกมาฮะก็ได้ใจความว่าเสียงดีฮะแต่ว่ามันแรงขับมันอ่ะมันไม่ไม่ค่อยดังมากคือแรงแรงดันเอ่อ แรงขับเสียงอ่ะเออมันไม่แบบไม่ดังอ่ะทำให้บางทีมันอาจจะไม่กระหึ่มมากเท่าไหร่นะฮะก็อาจต้องใช้โปรแกรมช่วยในการเพิ่มเสียงเข้าไปตรงนี้แต่ถามว่า ตัวเนื้อเสียงดีไหมดีก็ลองเอาไปต่อกับพวกลำโพงอะไรดูเหมือนกันนะฮะเมื่อกี้ก็คือใช้แบบเสียบไม่ได้เสียบหูฟังอันนี้นะแต่ว่าเสียบเข้าลำโพงแบบ Marshall อ่ะตัวใหญ่ๆอ่ะให้เสียงที่แน่นดีจริงๆนะฮะสมเป็น Oppo มากๆมาดูเรื่องอื่นดีกว่าฮะหลายๆคนนั้นกลัวมากเลยว่าเรื่องเกมจะเป็นยังไงเพราะว่าหลายๆคนถ้าจำไม่ผิดนะฮะซื้อ Oppo เอฟ วัน เอส ไปเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาฮะว่าเล่นเกมที่มีกราฟิกสูงๆแล้วเกิดอาการ lag นะฮะหรือว่าหน่วงนั่นเองแต่ว่าตัวนี้ฮะ Oppo A ห้าสิบเจ็ด เนี่ยรันด้วย ซี พี ยู Snapdragon นะฮะ สี่สามห้า นะพร้อมกับการ์ดจอ Adreno ห้าศูนย์ห้า ซึ่งมันไหลลื่นมากกว่าตัว MediaTek ตัวนั้นเยอะฮะทำให้การเล่นเกมเนี่ยหวังผลนะฮะได้มากกว่า MediaTek ตัวนั้นพอสมควรเลยทีเดียว ตัวลำโพงเองก็ ไม่ออกแบบว่าไม่ได้ดังแบบมากอะ่ะคือมันมัน มันดังแบบนิดเบาๆอ่ะมันไม่ได้ดังแบบกระหึ่มอ่ะ นะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเราลองเข้าเกมทีนึงแต่ว่าตอนที่เราทดสอบใช้มาเนี่ยมันก็ มันก็แบบเบาๆอ่ะเออมันไม่ได้แบบดังมากอ่ะ นะฮะ โอ้พอเข้ามาก็ก็ดังอยู่นะดังอยู่ระดับหนึ่งแต่ไม่ไม่ดังมากอืม แต่ดังฮะแต่ดัง ตายซะให้รู้แล้วรู้รอด โอ้ยกระสุนหมดทำไงดีอ่ะลืมทำไงอ่ะ ตาย นี่ฮะการเล่นเกมเนี่ยทุกคนเห็นเลยว่า มันมันแตกต่างใช่ไหมฮะ มันแตกต่างจากตอนที่เป็น เอ่อ MediaTek ตัว เอฟ วัน เอส มากๆนะฮะหกเจ็ดห้าศูนย์เนาะตัวนั้นนะฮะต่างกันค่อนข้างมากเลยทีเดียวคุณจะเห็นภาพเลยว่าการเคลื่อนไหวของ unit นะฮะการไหลลื่นเวลาเล่นเนี่ยมันแตกต่างกันมากๆแล้วถ้าเกิดคุณต้องการจะซื้อไปเล่นเกมแล้วแล้วก็ตัวนี้เนี่ยคือมันอาจจะไม่ได้ลื่นเท่าแปดสองศูนย์หรือ เอ่อหกห้าสองหรืออะไรอย่างนี้นะแต่ว่ามันก็ทำได้ดีมากๆที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ Oppo เนี่ยจริงๆแล้วเขาค่อนข้างจะใส่ใจเรื่องของแบตเตอรี่นะฮะทำให้เวลา ใช้เลือกใช้ ซี พี ยู เนี่ยบางทีเขาชอบเลือกใช้ ซี พี ยู ที่เน้นประหยัดพลังงานมานะฮะทำให้เราเห็นเลยว่า เนี่ยตัวเนี้ยถ้าเป็น ซี พี ยู ตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถใช้งานตัวของเครื่องได้นานขึ้นแบตเตอรี่จะอึดขึ้นดีขึ้นนะฮะและประสิทธิภาพไม่ได้ลดลงด้วยตามการประหยัดไฟนะฮะถ้าเทียบกับ หกเจ็ดห้าศูนย์ แล้วรับรองว่าตัวนี้ดีกว่าแน่นอนนะฮะ Asphalt Extreme ด้วยกันนะฮะยังไม่ได้เข้าเหมือนกันอันนี้ก็คือลองไปเกมเดียวก็คือเกมเมื่อกี้ทุกคนจะเห็นว่าเราเล่นไปไกลพอสมควรนะฮะตัวนี้จะเป็น Asphalt Extreme ฮะเดี๋ยวเราจะลองดูว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ นี่ก็เป็นการเล่นเกมนะฮะ Asphalt Extreme โอ้โหก็ บอกเลยว่าสบายเอ้าดันไปกดข้ามสอนการเล่นซะงั้นเออแต่ดีแล้วล่ะฮะเดี๋ยวไปเล่นเลยดีกว่า โอ้โหดูลักษณะของการ ดูกราฟิกฮะ แตกต่างแตกต่างแน่นอนฮะดีกว่าตัว MediaTek เยอะจริงๆใครที่ลังเลอยู่ว่าเอ๊ะพี่ เอฟ วัน เอส หรือตัวนี้ดีกว่ากันนะจะซื้อตัวไหนดีตัวนี้ฮะถ้าอยากได้จอใหญ่ก็อีกเรื่องนึงแต่น่าดูว่าตัวนี้กำลังดีเลย นะฮะเล่นผ่านจอบนกล้องฮะอาจจะดูอ่อนหัดนิดหน่อยแต่จริงๆแล้วเราไม่อ่อนหัดนะฮะเราเทพมากอุ๊ยเราคนเรายังไม่ตายเราอุ๊ยเรากระเด็น คือเล่นให้ดูว่าอ๋อเวลากระเด็นเป็นอย่างนี้นะเออคุณจะได้ไม่ไปชนเขาเท่านั้นเองนะ อือหือ ผมนี่วิ่งไม่ทันเลยครับ โหวิ่งไงก็วิ่งไม่ทันทำไงดีอะ มันข้างหน้ามันเร็วจังอะ ดูฮะเล่นมาไม่มีอาการโอ๊ยตายเอง ชนให้ดูว่าอ๋อเวลาตายตายเป็นแบบนี้ ชนเอ้ยจะชนอีกแล้วตายเองแบบนี้ไงเวลาตายก็เป็นแบบนี้เออ กลัวคนไม่รู้ว่าเป็นยังไง อือหือ ตามไม่ทันแล้วคุณ ผมยิงจนเครื่องระเบิดแล้วเนี่ยอือหือวิ่งไม่ทันวะ อือหือวิ่งไม่ทัน ผมโกรธจนตัวสั่นไปหมดแล้วนะ ชนชนดิ ไม่ทำไมโอ้โหโคตรมันเลยว่ะอือหือมันจริงๆฉากอลังการมาก เฮ้ยเขาให้เก็บในตับไม่ได้ให้หลบหลบทำไม อ้าวทำไมอยู่ดีพังยับเยินอ่ะ อือหือ ก็โหยไหมฮะเล่นมาอย่าเพิ่งชนไม่ได้ผลยิงผมหรอก อย่าชน อ้า อือหือวิ่งไม่ทันจริงๆฮะ เอาได้ที่หนึ่งเหรอเอาได้ที่หนึ่งได้ไงอะงง เห็นไหมฮะเล่นจบมาเกมหนึ่งไม่มีอาการแหลกเลยนะฮะนี่ฮะเกมแบบนี้ก็เล่นได้สบายมากดังนั้นถ้าเกิดว่าเล่นเกมก็คือหวังผลได้ในระดับที่น่าพอใจอะเราว่าน่าพอใจนะ โอเคนะฮะสำหรับตัวนี้มาดูเรื่องที่พิเศษจริงๆฮะเรื่องเสียงเราพูดไปแล้วเรื่องจอภาพนะฮะตอน unbox พูดไปแล้วว่าตัวจอภาพเนี่ยคุณภาพเนี่ยดีกว่า เอฟ วัน เอส ด้วยคือมีความคมชัดสูงกว่านะฮะอย่างเห็นได้ชัดเลยตรงนี้ดีกว่าแน่นอนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงเรื่องที่สำคัญที่สุดของ Oppo เลยฮะไม่พูดถึงไม่ได้คือกล้องนั่นเองนะฮะตัวกล้องของ Oppo นะฮะตัวนี้เนี่ยก็ออกมาได้ดูแล้วดีเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็ ไปข้างนอกมาสักพักหนึ่งแล้วฮะก็ลองมาเอ่อลองมาเหมือนกับว่า ทดสอบการใช้งานแล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวกล้องเนี่ยค่อนข้างดีแต่ถามว่าสู้ Oppo อาร์ เก้า เอส ได้ไหมไม่ได้นะฮะตัวนี้จะเป็นโหมดหยดน้ำที่เป็นเราพูดกันไปใน unbox แล้วว่าเหมือนกับเป็นโหมดแบบ หน้าชัดหลังเบลอแต่จริงๆแล้วคุณจะเห็นว่าขอบมันเบลอหมดแม้ทั้งมือนะดูตรงนี้ก็ยังเบลอซึ่งเคยพูดไปแล้วว่ามันดูปลอมนะฮะใช้แล้วมันปรับไม่ได้นะฮะตัวนี้ไม่แนะนำให้ใช้กันนะมันดูปลอมมากๆเลยแต่ถ้าใครจะใช้ก็ใช้เป็นลูกเล่นนะฮะตัวโหมด Beauty เนี่ยทำออกมาได้เหมือนเดิมฮะมีปานกลางก็คือตัวนี้คือจะให้ภาพเนี่ยออกมาแดงหรือเปล่าถ้าแดงก็คือเลื่อนไปทางขวาถ้าจะไม่ให้แดงก็เลื่อนไปทางซ้ายนะฮะโหมด Beauty มีหลายระดับฮะระดับเจ็ดก็ ถือว่าค่อนข้างเยอะไปนิดนึงนะฮะ ส่วนตัวนั้นดูดเวลาปรับเนี่ยจะปรับอยู่ที่สามแล้วก็ปานกลางไปทางซ้ายสุดนะฮะก็คือปรับปรับทางสีไม่ให้มันแดงเลยทางซ้ายสุดนะฮะถ่ายรูปอ่ะก็ถ่ายออกมานะฮะก็ถือว่าทำออกมาได้ ดีนะฮะ ภาพนั้นคมชัดแล้วก็สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะฮะก็ถ่ายออกมาได้ดีเหมือนกันดังนั้นไม่ต้องห่วงว่ากล้องหน้าจะไม่ดีนะฮะกล้องหน้ามันดีแน่แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไปเทียบกับ อาร์ เก้า เอส ก็อาจจะสู้ไม่ได้แต่ว่าจอ อาร์ เก้า เอส ก็สวยกว่าเพราะเป็น AMOLED ทำให้เรามองว่าเอ้ยบางทีเหมือน อาร์ เก้า เอส จะสวยกว่านะฮะแต่ว่าจอตัวนี้มันไม่ใช่ AMOLED ไงสีจะสวยไม่เท่าแต่รับรองว่าณดุจถือสองเครื่องทุกคนคงทราบดีนะฮะ อาร์ เก้า เอส ดูดีกว่าแน่นอนแต่ว่าตัวนี้ทำได้ดีมากๆในราคา เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้กล้องหน้า สิบหก ล้านและขอ confirm ว่าถ่ายได้ดีกว่า เอฟ วัน เอส ด้วยอันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องจริงนะฮะถึงจะเจ็บปวดแต่ก็เป็นเรื่องจริงนะถ่ายดีกว่า เอฟ วัน เอส แน่นอนนะจ๊ะ ส่วนเรื่องของกล้องหลังนะฮะก็จริงๆแล้วเหมือนกับ Oppo ทุกๆรุ่นที่เคยผ่านมาเลยนะฮะก็จะมีโหมดที่ใช้ได้เหมือนกันหมดเลยคือ Ultra เอช ดี นะฮะวิดีโอ กิฟต์ นะฮะแล้วก็มีการรับแสงสองครั้งนะฮะโหมดผู้เชี่ยวชาญนะฮะสามารถที่จะปรับความไวของชัตเตอร์นะฮะอันนี้ความไวแสงฮะ ไอ เอส โอ อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย นะฮะ ไอ เอส โอ หกร้อย นะฮะรูรับแสงบวกสามนะ shutter speed สูงสุด สิบหก วินาทีและทั้งหมดเวลาตั้ง shutter speed ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะฮะก็โดยรวมแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะคุณภาพกล้องหลังเวลาถ่ายออกมาก็อยู่ในเกณฑ์ พูดไงดีอะ คือเกณฑ์ปกติของ Oppo เขาอะนะฮะ เนี่ยฮะคือมันก็เหมือน Oppo ทั่วๆไปเลยอะอันนี้กล้องหลังเนี่ยต้องบอกก่อนว่าคล้ายๆกับ เอฟ วัน เอส คล้ายๆกันไม่ไม่หนีกันเท่าไหร่นะฮะใกล้เคียงกันเวลาภาพที่ออกมานะคือเรื่องสปงสเปคนั่นอีกเรื่องนึงแต่ว่าเวลาถ่ายออกมาเนี่ยค่อนข้างใกล้เคียงกันนะฮะก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ไม่ถึงขนาดดีมากแน่นอนว่ามันคงเป็นไปไม่ได้นะฮะ ดังนั้นก็ตัวกล้องเองก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ทำได้ออกมาค่อนข้างน่าพอใจนะฮะทั้งกล้องหน้าเนี่ยที่ออกมาแล้วดีกว่า เอฟ วัน เอส นะฮะแล้วกล้องหลังก็อยู่ในเกรดใกล้เคียงกันนะฮะก็ถ้าจะให้สรุปนะฮะตัวนี้ Oppo A57 ตัวนี้น่าซื้อหรือเปล่านะฮะหรือว่าน่าใช้ไหมก็จริงๆแล้วมันมันน่าใช้ตรงที่ว่าหนึ่งนะดูไม่ชอบเครื่องที่มันใหญ่มากเท่าไหร่ตัวนี้เนี่ยถือว่าพอใช้ได้แต่อย่าง อาร์ เก้า เอส ก็ถือว่าใหญ่นะแต่ว่าตัวนี้มันก็คือพอใช้ได้นะฮะหน้าจอเป็น เอช ดี ก็เลยไม่ค่อยไปเหมือนกับกินทรัพยากรของเครื่องมากนะฮะทำให้เวลาเราแบบใช้งานต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างจะไหลลื่นนะฮะกว่าจอ Full เอช ดี ซึ่งอันนี้เป็นแล้วแต่คนมองบางคนบอกว่าจอมันไม่คมชัดเท่าแน่นอนว่ามันไม่คมชัดเท่าอยู่แล้วนะฮะยังไง Full เอช ดี ก็ต้องคมชัดกว่าแต่ในขณะเดียวกัน Full เอช ดี ก็จะกินทรัพยากรของเครื่องมากกว่านะไม่เครื่องเนี่ยเกิดอาการหน่วงในเวลาที่เราเล่นเกมหรือว่าใช้งานทั่วๆไปเนี่ย ได้มากกว่าเหมือนกันนะฮะดังนั้นก็แล้วแต่นานาจิตตังแล้วแต่คนคิดคนมองว่ารู้สึกยังไงสำหรับเราก็คือเนี่ย Oppo ก็จะประมาณเนี้ยต่ำกว่าหมื่นคุณก็จะได้จอ เอช ดี ได้กล้องเทพๆไปนะฮะแต่คราวนี้ดีหน่อยคือเลือกใช้ ซี พี ยู ที่ดีขึ้นด้วยตรงเนี้ยประทับใจเลยนะฮะเพราะว่าใช้ ซี พี ยู ที่ดีขึ้นปุ๊บมันก็เลยดูแล้วมีภาษีในการใช้งานที่ดีขึ้นณดุจเองก็ได้ลองใช้ดูสักพักหนึ่งนะฮะวันหนึ่งนะฮะมันก็ดูออกมาแล้วค่อนข้างจะโอเคมากๆเลยทีเดียวก็แล้วแต่มุมมองนะฮะว่าเป็นยังไงนะฮะว่าชอบไหมหรือว่าไม่ชอบยังไงก็ตามแต่นะฮะอย่างไรก็ตามแต่นะฮะก็มันก็ไม่มีอะไรพิเศษนะฮะมันคือเครื่องที่แบบถ่ายกล้องหน้าได้สวยมากๆนะฮะวิดีโอก็ Full เอช ดี ธรรมดานะชาร์จธรรมดาอะไรแบบเนี้ยคือมันคือความปกตินะฮะอย่างแท้จริง เนี่ยฮะมันก็ได้แค่ Full เอช ดี เนี่ยฮะมันก็คือความปกติ อย่างแท้จริงนะฮะเน้นกล้องฮะเน้นกล้องเหมือนเดิมแต่เป็นเน้นกล้องที่ ซี พี ยู เร็วขึ้นด้วยกล้องหน้าสวยขึ้นด้วยนะฮะมันก็คือ เอฟ วัน เอส ที่กล้องหน้าสวยขึ้นเครื่องเร็วขึ้นแล้วก็เครื่องเล็กลงเบาลงเท่านั้นเองนะฮะโดยรวมแล้วประทับใจกว่า เอฟ วัน เอส ถ้าเกิดเทียบกัน a ห้าสิบเจ็ด กับ เอฟ วัน เอส ซื้อ a ห้าสิบเจ็ด ไปเลยฮะไม่ต้องรออะไรอีกแล้วนะจ๊ะสำหรับวันนี้ Oppo A ห้าสิบเจ็ด นะฮะแล้วก็นดุดต้องลำลาเพียงเท่านี้นะฮะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากเลยนะฮะอย่าลืมกดสมัครรับข้อมูลให้กับรายการของเราด้วยนะฮะด้านล่างของคลิปนะจะมีคำว่าสมัครรับข้อมูลหรือว่า subscribe อยู่นั่นเองนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามฮะไม่มีทุกคนไม่มีเราวันนี้จริงๆฮะขอบคุณที่ให้โอกาสขอบคุณที่สนับสนุนแล้วก็รักกันมาตลอดจริงๆนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีฮะ